สุขภาพดีทำให้รวยขึ้นได้จริงหรอ หลายคนมองสุขภาพแค่เรื่องร่างกาย แต่จริงๆ แล้ว สุขภาพดีเท่ากับเพิ่มทุนชีวิต และสามารถทำกำไรระยะยาว และนี่คือ 5 วิธีที่สุขภาพดีทำให้รวยขึ้นได้จริง 1. มีแรงทำงาน ทำรายได้เพิ่มขึ้น ถ้าตื่นมาแล้วสดชื่น สมองแล่น ทำงานได้วันละ 8-10 ชั่วโมงแบบเต็มกำลัง กับอีกคนที่ง่วง เพลีย ป่วยบ่อย ต้องลางาน ใครทำเงินได้มากกว่าล่ะ 2. สมองคมขึ้น ตัดสินใจแม่นขึ้น คนสุขภาพดีมักนอนพอ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ฮอร์โมนสมดุล คิดไว ทำให้มองโอกาสไวกว่า และเสี่ยงต่ำกว่า เวลาลงทุนหรือทำธุรกิจ 3. มีพลังลุยหลายโปรเจกต์พร้อมกัน เราฟิต เรามีแรง เท่ากับเราสามารถลุยได้หลายทาง ขายของก็ได้ เทรดก็ได้ เที่ยวก็ยังได้อีก 4. ลดค่าใช้จ่ายในอนาคต ค่ารักษาโรคเรื้อรัง เบาหวาน ความดัน โรคหัวใจ ประหยัดเงินได้หลักแสนถึงหลักล้าน ถ้าดูแลตัวเองดีตั้งแต่วันนี้ ไม่ต้องเสียเงินตอนแก่ และไม่เป็นภาระลูกหลาน 5. คนสุขภาพดี น่าเชื่อถือในสายตาคน ลองสังเกตดู คนที่หุ่นดี หน้าสดใส บุคลิกดี มักได้โอกาสมากกว่า ทั้งในเรื่องเจรจา ธุรกิจ ไปจนถึงความน่าเชื่อถือในโลกออนไลน์ สุขภาพดี asset ที่ไม่มีใครขโมยได้ ถ้าอยากรวยยั่งยืน เริ่มต้นด้วยการฟิตก่อน